สวัสดีครับบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ อ่าเบาะแคปนะครับ ที่เรียกว่าตัวนั่งมาตรฐานนะครับ ในรีโวนะครับ อ่ารถสีขาวนะครับ อันนี้เป็นตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งในแคปนะครับ เรียกว่าตัวนั่งมาตรฐาน เห็นไหมครับ อ่า นั่ง เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปเช่นกันนะครับ นานเท่าไหร่ก็ไม่ยุบตัวนะครับ วิธีเปิดนะครับ อ่า ก็คือเปิดเอากล่อง นะครับ อ่า เอาที่เก็บของนะครับ เปิดอย่างนี้ นะครับ อ่า ที่เก็บของฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น เห็นไหมครับ ครับผม เอาที่เก็บของ อ่า วิธีปิดนะครับ อ่า ก็ปิดลงไปนะครับ นะครับ นะครับ นั่งสบายนะครับ เห็นไหมครับ ด้วยองศาที่เชิดขึ้นนะครับ เบรกหล่นไม่ลื่นไม่ไหลนะครับ นั่งสบายยาวๆไปเลยนะครับ เป็นตัวนั่งมาตรฐานนะครับ ทำใส่ได้ในรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ อ่า สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook นะครับ บายใจหุ้มเบาะหนังนะครับ อ่า ไลน์ ไอ ดี กัน จี ยู เอ็น กัน หกสามห้าสอง นะครับ สายด่วนโทรมาคุยกันเลย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม สวัสดีครับ จากบายใจครับ